ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะเพื่อน ได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับเพื่อน คลิปนี้จะมาจับเจ้าเล็บยาวนะ
Wow.
ซึ่งมันอยู่ด้านหลังผมนี่เอง
หืม
ก็เวลเยอะเอาเรื่องนะตัวนี้ ผมบังเอิญมาเจอนะ ต้องรีบจับเลย พลาดไม่ได้นะ หายากเพื่อน เวลเยอะขนาดนี้ ผมก็จะทำเป็นกับดักนะเพื่อนนะ กับดักหินนะ อย่าใช้ไม้นะเพื่อน แตกนะ บอกเลย damage มันแรงมาก ก็ใช้ไม่กี่อันหรอก เพราะว่าผมเห็นหินไง หินมันล้อมรอบแล้ว เราแค่ไปปิดท้าย ไม่กี่อันเอง เออ ปิดหัวแล้วก็ปิดท้ายนะ
オッケー。
ซ้ายขวาเนี่ย มันเป็นก้อนหินบังไง เราก็ไม่ต้องคราฟเยอะ แต่ไม่เสียเวลาด้วย เออ เราต้องใช้ทรัพยากรของในแมปเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะ จับแบบมืออาชีพอ่ะ เออ เอาง่ายๆ นี่โมอีกแล้ว โอเค มา ก็ยังไม่ได้เรียน engram นะ ผมได้รี engram ไป บางที engram มันเยอะอ่ะ หาอะไรมันก็ลำบากนะ ผมเลยรีแม่มเลย โอเค ก็ใช้กรอบประตูหินเหมือนเดิม แล้วก็บันไดไม้ ใช้เวลาฟาร์มไม่นานนะเพื่อน ผมจะไม่ตัดต่อนะ ก็คือแบบเพียวๆเลย แมงป่องว่ะ แมงป่องว่ะ เฮ้ย นี่ยิงไม่โดนหรือมันไม่ตายวะ อ๋อ ยิงโดนนะ แต่เวลมันเยอะ โอเค ล่วง ลูกซองธรรมดานะ งี้แหละ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอเค บันไดไม้ บันไดไม้ก็สักหกอันนะ เพราะว่ามันเป็นสองชั้นไง เออ เราก็จะใช้ตัวเรานะ เป็นเหยื่อล่อนะ
หืม
ไม่ใช่เหยื่อดิ น้องไม่กินเนื้อดิ น้องจะกินเป็นเบอร์รี่นะ จะใช้เราแบบไปสะกิดต่อมมันนะให้มันโมโหเรานะ
What?
น้องค่อนข้างที่จะห่วงถิ่นนะเพื่อนนะ นี่เห็นปะ เรามีสองฟาก เราแค่กั้นหัวท้ายแค่นั้นเอง ยังไงก็ไปไม่ได้นะเพื่อน จากประสบการณ์การเล่น Ark นะ
หืม
นี่โชว์อีกแล้ว โอเค ก็มาแบ่งปันนะเพื่อนนะ เผื่อเพื่อนๆต้องการที่จะจับน้อง สิ่งที่ผมใช้เนี่ย มันก็จะเป็นพวกสิ่งของต้นเกมทั้งนั้น
Wow.
ไม่จำเป็นต้องรอท้ายเกมหรือกลางเกม ต้นเกมเราสามารถสร้างได้นะ ง่ายง่าย โอเค ก็กันไว้หน่อยนะ คือหินมันก้อนเล็กไง ผมไม่อยากไว้ใจ
オッケー。
เดี๋ยวมันปีนกระโดดข้ามไปเดี๋ยวก็เสียดายอีก เสียหน้าอีก คุยไว้เยอะด้วย <laughs> โอเค ก็คุยไว้เยอะนะ เดี๋ยวเสียหน้า อะไรที่ควรจะกันไว้เราก็ต้องกันนะ เพราะว่าเวลน้องนี่เยอะมากเพื่อน ถ้าหลุดมานี่เราตายห่าแน่นอน สามชั้น สองชั้น เออ รวม partition ด้วยก็เป็นสามชั้นนะ บันไดก็หกอัน ขาดอันหนึ่ง ก็ไม่น่ามีอะไรนะ โอ้ย เดี๋ยววางข้างหน้าอีกอันหนึ่ง
オッケー。
น้องวิ่งเร็วนะ บางทีแบบวิ่งเร็วเกินอย่างเงี้ย เลยกับดักเรานะ
หืม
อันตราย สร้างไว้เลยเพื่อนกันไว้ก่อน น้องก็ปวนเปียนอยู่แถวนี้ว่ะ กลัวมันจะวิ่งเฉียงนะ พอวิ่งเฉียงปุ๊บ มันเข้าซอกบันไดเรา เราก็วาง partition ไว้สักอันนึง เห็นปะ ตอนนี้น้องวิ่งเฉียงมาก็ขึ้นทางเราที่เราสร้างไว้นะ
オッケー。
บางทีมันบั๊กอ่ะ เออ ไปติดซอกบันไดอย่างเงี้ย มันไม่เข้ากับดักเรา แถมฟันกับดักเราพังอีก เพราะว่าบันไดมันเป็นไม้นะ ฟันแป๊บเดียวก็พัง เล็บน้องนี่โหโคตรโหดอะบอกเลย
Yes!
มา ปึ๊บ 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 โอ้โห เสียวหลังเลย ก็เรียบร้อยนะ ก็ยิงฟรีนะเพื่อน ลงทุนแค่แรงนะ แถมได้เวลร้อยด้วย คุ้มไหม โอเค อัดเข้าไปที่หัวนะ แนะนำนะเพื่อน จับเล็บยาวเนี่ย ใช้เป็นหน้าไม้ดีกว่า ไม่งั้นก็ปืน ธนูนี่ โห โคตรนานเพื่อน ไม่รู้ตายห่าก่อนหรือเปล่า พอค่าสลบน้องนี่ขึ้นยากมาก อืม ก็โซยไปที่หัวนะ ถ้าน้องตัวแดงนี่ให้ยิงที่ตัวนะเพื่อนนะ อันนี้ผมอัดไปที่หัวก่อน เวลเยอะ เลือดก็เยอะนะ เลือดประมาณสามพัน
Wow.
อัดไปที่หัวก่อน ถ้าทำท่าไม่ดีเท่าไหร่ก็ยิงตัว สังเกตได้ที่ตัวนะ ถ้าตัวแดงนี่หยุดยิงหัวเพื่อน แล้วก็ไม่ต้องง้างสุด ธนูธรรมดาก็จะยากหน่อย นี่ขนาดธนูม่วงนะเพื่อนนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว โหตัวแดงนะ ใกล้แล้ว อืม ก็ซัดไปที่ตัวนะ ถ้าตัวแดง อย่ายิงหัวเด้อ damage มันจะ โดนน้องแรงไปหน่อย
Wow.
ซัดไปที่ตัว ป้าบ เรียบร้อยนะ ผมก็จะใช้เป็น kibble ทอง นี่เลย
Oh yeah.
น้องจะชอบ kibble ทองมากที่สุดนะเพื่อนนะ
オッケー。
ลองลงมาก็จะเป็นพวกเบอร์รี่นะ เบอร์รี่ม่วงอ่ะเออ น้องไม่ใช่สัตว์กินเนื้อนะ น้องกินเบอร์รี่นะ
Yes!
น้องกินเบอร์รี่ แต่ชอบเก็บเนื้อ แปลกไหม น้องเก็บเนื้อเก็บหนังได้นะ ดุร้ายอีก โอ้โห ลืมว่ะเพื่อน เดี๋ยวผมต้องกลับไปเอา kibble นะ ผมไม่ได้ kibble มา โอเค ตัวหนักนะ ใส่หินไปก่อน ไปเพื่อน เดี๋ยวแป๊บนึง ผมบินไปเอา kibble มาละ เอามาเยอะอยู่ ผมไม่รู้ไงว่า เวลระดับนี้มันกินกี่อันนะ เดี๋ยวลองก่อนประมาณห้าอัน
オッケー。
มันจะกินเยอะไหม ไม่ถึงห้าเว้ย กินสี่นะ ประมาณสี่อัน เรียบร้อยตื่น ก็รีบเอาออกนะเพื่อน เปลืองเปลือง เดี๋ยวมันกิน โอเค นี่เลย สวยงามนะ เวลเยอะมากเพื่อน บอกเลยฟาร์มไม้แบบ โอ้โห หวานเจี๊ยบ ไป เดี๋ยวไปลองกันนะ ก็สำหรับอ่านน้องนะเพื่อนนะ ถ้าไม่รู้พิมพ์ไปเลย ผมก็ไม่รู้นะ โอ้ เลเวลหกเก้านะ ก็กว่าจะได้ก็ นานอยู่เหมือนกันนะ ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อน น้องสามารถฟาร์มเองได้นะ จับมาแล้วก็ปล่อยให้น้องเดินเล่นน่ะ เดี๋ยวน้องก็ฟาร์มให้ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูประโยชน์นะ วิธีการฟาร์มไม้นะเพื่อนก็ กดตีธรรมดานะ ก็จะได้ไม้มาเยอะพอสมควร แต่ก็เอานกอาเจนติดมาด้วยนะเพื่อน เพราะว่าน้องไม่ได้ลดน้ำหนักไม้ โอเค skill ต่อไปนะเพื่อนเป็น skill ฟาร์มเบอร์รี่นะ ก็สไลด์ปุ่มโจมตีไปด้านซ้ายมือ จะเป็นการจิก ต้นไม้
หืม
ไม่ใช่ต้นไม้ดิ จิกพุ่มไม้อะที่มันเป็นเบอร์รี่นะ ก็จะได้เบอร์รี่ที่เยอะมาก
Wow.
บอกเลยยิ่งเวลเยอะ ยิ่งได้เยอะ รู้เรื่อง skill ต่อไปนะเพื่อนจะเป็น skill เก็บไฟเบอร์นะ skill นี้ถือว่าไม่ต้องพึ่งเคียวเลย
Okay.
นี่เห็นไหมก็จะได้ไฟเบอร์ที่มหาศาลเลยเพื่อน บอกเลย เดี๋ยวจัดทีเล็กเลยนะ น้องก็ใช้ต่อสู้ได้นะ โคตรแรงบอกเลยเพื่อน แรงจริงแรงจริง เรียบร้อยนะ เก็บเนื้อได้เพื่อนตีธรรมดา เห็นปะ ก็ได้เนื้อได้หนังมานะ ถือว่ามีประโยชน์มากเพื่อน แต่ในการเก็บแทสนี่ไม่ดีเลย เก็บได้น้อยมาก ได้แต่ไม้ ในการต่อสู้นะเพื่อน น้องตีแรงมาก ถือว่าเป็นตัวต่อสู้ที่ดีเลยหนึ่งตัวนะ
Wow.
วิ่งไวมากตัวนี้ เก็บเนื้อก็ได้ เก็บหนังก็ได้เพื่อน ถ้าเป็นสัตว์ที่มีเนื้อน่องนะ น้องก็สามารถเก็บเนื้อน่องได้นะ อันนี้คือดีมากๆ ตัวเนี้ยครบทุกอย่างเพื่อน คือจับมา แต่ขอให้เป็นเวลเยอะๆนะ ถ้าเวลน้อยจับมาไม่มีค่านะจ๊ะ โอเคเพื่อนก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อนได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะจ๊ะ